สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ มื้อนี้เจตาจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยค่ะ เป็นวันที่สองพฤษภาคมเนาะค่ะ วันที่สองรัฐบาลไทยออกเนาะ ไปเบิ่งแนวทางของเจตากันค่ะ เอาไว้หยิบจับลอตเตอรี่กันค่ะพี่น้อง เบิ่งแนวทางกันค่ะ จ้านี่จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ รัฐบาลไทยของเจตาพารวยเนาะหลุดค่ะพี่น้อง ที่ผ่านมาเนาะสองงวดหนึ่งเมษากับ สิบหกเมษาค่ะ สูตรเต็มสูตรตัดเนาะ หลุดไปเนาะค่ะ เจตาเอา ของวันที่สองพฤษภาค่ะ อีกหลายมืออยู่เนาะค่ะ สองพฤษภา รัฐบาลไทยค่ะ ไปต่ออีก รัฐบาลไทยสองพฤษภาค่ะ วิ่งรูดของเจตา วิ่งบนเนาะบนล่างค่ะ วิ่งบนล่าง เจ็ดกับห้าเนาะค่ะ เจ็ดกับห้าสองตัวสี่สี่หางคือเก่าค่ะ สองตัวสี่หางเจ็ดห้า เจ็ดหก ห้าสามห้าสองค่ะ สามตัว สามหางเจ็ดห้าสามสามเจ็ดหก เจ็ดห้าสองค่ะ สองพฤษภาคมแล้วค่ะ รัฐบาลไทย มีผู้ใดจะตามต่อกับเจตาบ่ค่ะรัฐบาลไทย งวดหลุดไปเนาะค่ะเดือนเมษา หลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเลข แนวทางเนาะแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะ นี่ก็สูตรตัดค่ะ สูตรเต็มกับสูตรตัด แคปหน้าจอค่ะไปจะไปต่อกับ เจตาเนาะค่ะ เจตาพารวย ไทยวิ่งนี่ตัดออกมาแล้วค่ะเจตาตัดมาแล้ว เจ็ดตัวเดียวค่ะเจ็ดหนึ่งตัวเนาะ ตัววิ่งวิ่งเจ็ดสองตัวสองหางค่ะเจ็ดห้า ห้าสาม สองสามตัวหนึ่งหางเจ็ดห้าสองค่ะ รัฐบาลไทยเนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะไผชอบ ไผชอบตัวตัด สูตรตัดของเจตาค่ะตัดออกมาแล้วแคปหน้าจอค่ะ เอาไปหยิบจับเบิ่ง เบิ่งลอตเตอรี่กันไว้เนาะค่ะพี่น้องหลายมืออยู่เจตา หลายมืออยู่ค่ะ เนาะเอาไปลุ้นเบิ่ง พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เจตารัฐบาลไทยเนาะค่ะ พิจารณาเบิ่งหยิบจับลอตเตอรี่เนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ต่อไปค่ะ รัฐบาลไทยต่อไปค่ะไปลุ้นกันอีก ล็อกหนองบัวค่ะ รัฐบาลไทย เลขล็อกหนองบัวรัฐบาลไทยของเพิ่นก็เข้าไปอยู่เนาะค่ะ เข้าไป ห้าแปดเนาะ หวยออกแปดห้าเนาะค่ะ รัฐบาลไทยวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนาะค่ะ เป็นของเลขล็อกหนองบัวเนาะ เลขล็อกหนองบัว นี่สูตรเต็มนะคะ นี่สูตรเต็มเพิ่นวันที่สิบหก นี่จะเป็นสูตรตัดค่ะ ไปต่อกันเบิ่งวันที่ยี่สิบสามใหม่เนาะค่ะ กับเลขล็อกหนองบัวเนาะ สูตรเต็มค่ะนี่สูตรเต็มของเพิ่น เลขล็อกหนองบัว วิ่งบนค่ะ วิ่งบนเพิ่นให้สามเพิ่นให้เก้ากับสาม เก้ากับสามสองตัวหกหาง เก้าสามเก้าสองเก้าหนึ่งค่ะสามหกสามห้าสามสี่ สามตัวสามหาง สามตัวสามหางเก้าสามห้าสามเก้าสองเก้าสามหกค่ะ เน้นเจาะเพิ่นก็จะมี สามหางเนาะค่ะเก้าสามสามห้า เก้าหนึ่งค่ะ สามตัวหนึ่งหางเก้าสามห้าค่ะ ของเลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะพิจารณาซ้อมกันค่ะพี่น้องหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะรัฐบาลไทยของเฮาเนาะ พิจารณากันถ้าชอบก็จัดค่ะขัดกับผ่านนี่จะเป็นสูตรตัดค่ะ สูตรตัดของเพิ่นเนาะ สูตรตัด อ้าวเตรียมแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะสูตรตัดของเพิ่นเนาะ หน่อยๆเน้นๆเจาะๆเอา เลขล็อกหนองบัว วิ่งสามค่ะ วิ่งสาม สองตัวเก้าสามกับสามห้าหนึ่งหางค่ะสามตัวเก้าสามห้าเนาะ วันที่สองพฤษภา หกแปดค่ะ ไปลุ้นกันรัฐบาลไทยเนาะ ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ค่ะพิจารณาซ่อมไว้เด้อค่ะพี่น้อง เนาะยังหลายมืออยู่ ซ่อมๆเบิ่ง แนมๆซ่อมๆเนาะค่ะทาเข้าตาเนาะ เอาต่อไปค่ะต่อไปเป็นของชอชัยชาญเนาะค่ะชอชัยชาญวันที่สิบหก สิบหกก็หลุดไปเนาะค่ะสูตรตัดสูตรเต็มหนึ่งเมษาก็หลุดเนาะค่ะ หลุด ทั้งสองงวดเนาะค่ะ รัฐบาลไทยของชอชัยชาญพี่น้อง เลขหลุดก็คือหลุดเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยแทนชอชัยชาญเนาะค่ะกราบขอบคุณขอบคุณชอชัยชาญแถวแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เอามาวางทางช่องของเจตาเนาะเอาต่อไปสูตรเต็มวันที่สองพฤษภาค่ะ พฤษภาคมวันที่สองชอชัยชาญรัฐบาลไทย วิ่งบน บนวิ่งสี่ค่ะ วิ่งบน บนวิ่งสี่บนวิ่งสี่ สองตัวหกหาง สี่เจ็ดสี่หกสี่ห้าค่ะ หกเจ็ดหกสองหกสามสามตัวสามหางสี่หกสามหกสี่เจ็ด สี่หกสอง วิ่งล่างค่ะวิ่งล่างเป็นหก วิ่งล่างหก ล่างของเพิ่น สี่หางค่ะหกหนึ่งหกสองหกสามหกศูนย์ ชอชัยชาญค่ะวันที่สองพฤษภาไปลุ้นกัน หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้อง เอานี่เบิ่งสูตรตัดค่ะแคปหน้าจอค่ะ ชอบแบบใดจัดเอาแบบสูตรเต็มหรือสูตรตัด พิจารณาเอาเนาะค่ะ มักน้ำบ่ ถ้ามักกะจัดเนาะค่ะพิจารณาเบิ่งซ่อมเบิ่งเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งใส่กันหลายๆเซียนเนาะ รัฐบาลไทยค่ะวิ่งบนล่าง สี่กับหกเนาะมันตัดออกมาแล้วสี่หางสี่หกหกสาม สี่หกสี่หกสามหกสี่เจ็ดค่ะวันที่สองพฤษภาสูตรตัดของชอชัยชาญเนาะค่ะพิจารณากันเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะฝากกดติดตามเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านเนาะค่ะถึง เอฟ ซี เนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะมากดไลค์กดแชร์มากดติดตามในช่อง น้อยๆของเจตาเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะค่ะพี่น้องรัฐบาลไทยเนาะเดือนหนึ่งออกสองเทื่อหยิบจับลอตเตอรี่ค่ะ ถูกต้องเนาะรัฐบาลไทย ซ่อมเบิงลอตเตอรี่ เบิงใส่กันกับแนวทางบรรดาเซียนๆเนาะค่ะเนาะ ซ้อมๆจอบๆเบิง แนมๆเบิงชอบกะจัดเนาะค่ะ จะเอาแบบใดเนาะ สองตัวบ่วิ่งบนล่างบ่สามตัวบ่เนาะ ถ้าเฮาโชคดีไปนำกันเนาะค่ะ โชคดีวันที่ สองพฤษภาเนาะ วันที่สองพฤษภาค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีเนาะค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดี วันวันที่สองพฤษภากับรัฐบาลไทยเนาะค่ะ คลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณทุกคนเนาะ ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปก็ขอให้มีโชคกลับมาให้มีชัยเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ